เกมรักทรยศ ละครแนวดราม่าเรื่องราวครอบครัวที่สมบูรณ์แบบต้องพังทลาย เพราะสามีนอกใจ ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะทำอะไรมากกว่าที่คิด เกมเอาคืนจากการถูกทรยศกำลังจะเริ่มขึ้น เร็วๆนี้ เกมรักทรยศ The Betrayal ละครแนวดราม่า ดัดแปลงจากละครโทรทัศน์ของอังกฤษเรื่อง ด็อกเตอร์ฟอสเตอร์ ที่ได้นักแสดงคุณภาพมากฝีมืออย่าง แอนทองประสมประกบคู่กับอนันดา เอเวอริงแฮมพร้อมด้วยแพทริเซียกู๊ดที่มาประชันบทบาทสุดเข้มข้นด้วยกันครั้งแรก พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งมาประชันบทบาทสุดท้าทาย กับเรื่องราวครอบครัวที่สมบูรณ์แบบต้องพังทลาย เพราะสามีนอกใจ ผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะทำอะไรมากกว่าที่คิดเกมเอาคืนจากการถูกทรยศกำลังจะเริ่มขึ้น เร็วๆนี้ ชีวิตคู่ที่สุขสงบและสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ของหมอเจนเจนพิชชา แอนทองประสม จิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญชื่อดังในโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดแห่งเกาะภูเก็ต และอาทิน อนันดา เอเวอริงแฮมสามีรูปหล่อสุดฮอต เจ้าของโรงแรมที่กำลังขาดทุน มีอันสะดุดเมื่อหมอเจนพบเส้นผมปริศนา บนผ้าพันคอของอาทินที่เธอหยิบมาใช้โดยบังเอิญ จุดเริ่มต้นความสั่นคลอนของความเชื่อใจที่เธอมีให้ชีวิตคู่ก็เกิดขึ้น ซึ่งก็ทำให้ลูกชายลูกสาววัยกำลังน่ารักสองคนอย่าง พัฒน์ ณัฐพัฒน์ นิมจิรวัฒน์ และพลอย มาชิดา สุทธิกุลพานิชต้องได้รับผลกระทบของปัญหาที่กำลังจะตามมาเหล่านั้นไปด้วย หมอเจนเริ่มระแวงและพยายามหาคำตอบที่เธอสงสัย จึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเตย คนไข้ของเธอที่มาหาหมอเพื่อขอยาคลายเครียด หลังจากที่โดนทำร้ายร่างกายและจิตใจโดย แดน แฟนหนุ่มอยู่เสมอกระทั่งพบว่าความสงสัยได้กลายเป็นความจริง สามีของเธอนอกใจไปคบอยู่กับเคทคาริสา แพทริเซียกู๊ด สาวสวยลูกคนเดียวของนักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพล ท่านบุญญากับคุณหญิงมินตรา อีกทั้งเพื่อนสนิทมากมายที่รายล้อมทั้งคู่ อาทิหมอโรส ต้นหอมสกุลตลา หมออายุรเวชที่เป็นเพื่อนสนิทอาทินตั้งแต่เด็ก และเพื่อนข้างบ้านอย่างอันนา จอยรินลณี ภรรยาของชัดชายชาตโยดม เจ้าของธุรกิจบัญชีที่ดูแลการเงินให้โรงแรมของอาทิน ต่างก็รู้เห็นเป็นใจ ไม่เว้นแม้แต่สร้อยสนแม่แท้ๆของอาทิน หมอเจนผิดหวังและเสียใจมากที่ทุกคนรู้และช่วยกันปกปิดเธอจึงต้องการเอาคืนคนทั้งคู่อย่างสาสม รวมถึงคนอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกลวงครั้งนี้ ซึ่งมีตุลดาราชื่อดังที่หลบมาพักผ่อนที่ภูเก็ตแล้วต่อมาก็กลายเป็นคนไข้ของเธอเอง คอยให้การช่วยเหลือหมอเจนในเหตุการณ์ลำบากหลายต่อหลายครั้ง ท่ามกลางปัญหาใหญ่อื่นๆที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของลูกทั้งสองที่กำลังเติบโตอย่างสับสน และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตทุกด้านครั้งยิ่งใหญ่หลังการตัดสินใจเริ่มเกมเอาคืนครั้งนี้เกิดขึ้น บทสรุปเรื่องราว ความรัก และการแก้แค้น ที่พร้อมมาฟาดฟันเชือดเฉือนอย่างมีชั้นเชิงของหมอเจน จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในเกมรักทรยศ ติดตามความสนุกเข้มข้นสมจริงของละคร เกมรักทรยศ ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส รายชื่อนักแสดง เกมรักทรยศ แอนทองประสม รับบทหมอเจน แพทย์หญิงเจนพิชชาพัฒนกิจ อนันดาเอเวอริงแฮม รับบทอทินพัฒนกิจ แพทริเซียทันชนก กูด รับบทเคส คาริสา ณัฐพัฒน์นิมจิรวัฒน์รับบทพัฒน์มาชิดาสุทธิกุลพานิชรับบทพลอย สุทธิรักษ์ทรัพย์วิจิตรรับบทตุล สกุลตลาเทียนไพโรจน์รับบทหมอโรส แพทย์หญิงรสริน รินลณีศรีเพนรับบทอันนา ชาตโยโดมหิรัญยธิติรับบทชัด เพนพักสิริกุลรับบทคุณหญิงมินตรา ศักราชฤกษ์ธำรงรับบทท่านบุญญา ระพีพงษ์ทัพสุวรรณรับบทนนท์ น้ำหนึ่งสุทธิเดชานายรับบทเตย เพทายพลอยมีค่ารับบทแดน กุลธีรายอดช่างรับบทนานา พิจิกาจิตตปุตตะรับบทจูน วัชรพลนนท์ภักดีรับบทสายฟ้า